โอ้ยบักกูดบักนาวนี่หลายต้นเนาะ นี่มีมะนาวเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน นี่ เห็นปะ นี่ มะนาว มีหลายต้นเลยพี่น้อง
นี่หน่วยหน่วยใหญ่ มันมีหน่วยใหญ่กะประมาณส่ำนี้ล่ะ
อืมไม่ใหญ่ก็มีอยู่
ใหญ่สุด
อุ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่ อยู่บนบ้านเรามีไหมดอกเฟิร์นเอาไปเนาะ
ไปเลย
นี่เด็ดหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่อีกหน่วยหนึ่งน้องเฟิร์นเอาเด้อจ้ะ อ่าฮะเบิ่งน้องเฟิร์นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆเด้อลูก โอ้โห ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ไหนโชว์หน่อย
นี่
โชว์โปรไฟล์ ว้าวสุดยอดเลยจ้า ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่มีมะถั่วด้วยด้วยเนี่ย ถั่วฝักยาวนี่ มีแนวอยู่แนวกินสักอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ต้นดอกแคก็มี
อันนี้ก็เป็นทางมือเด้อ
อืม มือคืนฝนตก พอดีฝนตก ก็เลยแฉะๆสักหน่อย ไปต่อจ้าโอ้โห ใหญ่มากเลย พันธุ์อะไรเนี่ยบอกหน่อยสิน้องเฟิร์น
ไม่รู้ค่ะ
ไปกอดใกล้ไปใกล้ๆดิไปอยู่ใกล้ๆดิ โอบกอดดิ โอ้โห มาเที่ยวบ้านน้องเฟิร์นได้จ้ามากินบักหมี่ซุปบักหมี่ยักษ์ <laughs> มาดูกล้วยกัน
มาดูกล้วยกัน
กล้วยอีหยังเนาะนี่ กล้วยป่าบ่กล้วยน้ำว้า
ว่ามันสิเป็นกล้วยด่างคือเป็นแบบนี้
อืม อันนี้กล้วย ขึ้นตามธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อมันก็อาจจะบ่งาม แต่ว่ามันขึ้นตามธรรมชาติเด้อเพิ่นบ่ได้ปลูกดอก
ภายนอกอาจสิบ่งามแต่ภายในอาจสิสวยเด้
อืม แม่นจ้ารสชาติดีก็เป็นพอแล้ว
อ
อันนี้ต้นอิหยังบักกูดบักนาว อ๋อ มีมีลูกไหม
ปลูกไว้เบิดซุอย่างน้ำขึ้นมาก็เลยซัดลงไปจนเบิด
น้ำขึ้นมาถึงนี่เหรอ
จ้า
ป๊า
สิมาฮอดเถีย
จริงๆเนี่ย
จ้ะ
ป๊าด คือเว้าเป็นตาย้านแท้
เบิ่งพู้นน่ะ ขยะ ขอโยงขยะขึ้นมาเบิดเลย ต้นบักม่วงก็อยู่พู้นในป่า
อืม
ม่วงน้อย
อืม
แต่ต้นสูง
อ้าว แล้วอันนั้นอิหยังอะ ใช่ เขาเรียกต้นอะไร เหมือนต้นเฟิร์น
สวน สัตว์
สวยไหมคะ สวยป่ะจ้า คุณยายกับคุณหลาน
ใหญ่มาก ใหญ่จนถึงนู่นเลย
นู่น สวยงามเด้อ พามาชมของสวยๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อ คนก็สวย ต้นไม้ก็สวย <laughs> เออ สวยป่ะจ้า สวยบ่ สวยบ่
ลองคอมเมนต์ดูนะทุกคนว่าสวนสัตว์ต้นตรงนู้นกับต้นตรงนี้น่ะ ต้นไหนสูงกว่ากัน
ให้ดูนะคะว่าสูงไหม ดูยอดมันกัน โอเค
ต้นนี้ก็จะใบออกเล็กๆสักหน่อย นี่
อืม
จับนุ่มมือมาก แต่ต้นนั้นก็จะออกแบบใบแข็งแต่ต้นใหญ่
อืม
ต้นนี้ก็
เออ มัน มันเหมือนเป็นพลาสติกเนาะ
<laughs>
เหมือนพลาสติกอะพี่น้อง สวยอะ แต่มันเป็นของจริงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ของจริงเด้อ
ให้เบิ่งหากมันเหรอ
หือ
ให้ดูรากด้วย
เออ ดูราก นี่ต้นมันเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราสัมผัสเบิ่งนี่มันคือของ ของปลอมอะ มันคือของปลอม เหมือนต้นไม้พลาสติกอะ แต่นี่คือของจริงเด้อ อยู่กับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรเด้อพี่น้อง พู้นอยู่บางพู้นก็มีอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวก่อน นี่อีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สวยงาม เห็นไหม แต่นี่ค่ะ
วันนี้น้องเพื่อนพายายสิมมาเที่ยวเด้อจ้า สิพาไปตัดใบตองใบเตย น้องเพื่อนสิพายายสิมไปตัดใบตองเด้อ
อันนี้ต้นอิหยังเนี่ย มันคือมีหมากแห้งๆ มันมีหมากนำติน้องเฟิร์น
ทองอุไร
ฮะ
แม่นนี่ดอกสีขาวนี่แม่นเลย เนี่ยเขามักทายเขย่าเขย่าแล้วก็ทาย
อ๋อ เหรออะๆลองเขย่า หิมะตก <laughs> หิมะตกที่เมืองเลย อา
นี่หมากของมัน
โอเค มีหลายต้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่สระน้ำมันก็สิแห้งจักหน่อย อันนี้อิหยังนี่ขี่ม้าติ
จ้า
โอ้ มีขี่ม้านำเด้อพี่น้อง บ้านน้องเฟิร์นเพิ่นก็สิเลี้ยงม้า
ผู้ใดมาเที่ยวจังหวัดเลยอย่าลืมแวะพร้อมเด้อ
จ้า อยู่แถวใดน้อน้องเฟิร์นนี่ ฮะ
อยู่จังหวัดเลย
แวะ อินซอมบ่
อินซอมก็ได้หรือว่าจะที่ตรงนี้ก็คือถ่ายใกล้ๆก็ถ้าอยากกินกาแฟก็ไปร้านอินซอมได้นะคะเอาสิพาไปตัดใบกล้วยเด้อเอ๊ะต้นนี้ได้ปะเนาะต้นน้อยๆเนี่ย
อืม โอ๊ย ต้นน้ำมะนาวเยอะ โอ๊ย นี่ก็ดอกไม้สวยๆนะพี่น้อง
เด้บักนาว
เดี๋ยวนะ อันนี้สวย ดอกไม้ก็สวยนี่ สวยไปอีกแบบเนาะ เออ ดอกสีขาว เกสรสีเหลือง
กุหลาบกาบ่ได้สนใจมาโดนแล้วพี่น้อง
อืม
ก็เริ่มตายไป
นี่แหละพี่น้องที่ว่า อั่น มีดอกไม้สวยๆ ดอกกุหลาบ ดอก แต่ว่าสิอยู่ทางเทิงพู้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้น้องเฟิร์นพาลงมาข้างล่าง แต่อยู่เทิงภูพู้นน่ะ พู้นเทิงภูที่ว่ายายย่างลงมาพี่น้อง มันสิมีกุหลาบ มีแต่ดอกสวยๆที่น้องเฟิร์นถ่ายส่งไปให้คุณยาย
ระวังเหยียบผักเด้อ
มีดอกไม้ มีต้นไม้สวยๆ น้องเฟิร์นก็สิชอบถ่ายรูปส่งไปให้คุณยาย
นี่บักนาวเต็มเลย
อ่าบัดนี้ โอ้ บักนาวก็หลายหลายพี่น้อง โอ้ แม่มันตก มะนาวลูกนี้น้องเฟิร์น อันนี้มันเป็นหญ้าหรือเป็นผักเนี่ย อืม ดกบ่พี่น้อง นาวก็ดกมาก
เฮามานั่งพักเมื่อย
อืม
เมื่อยหลาย แดดก็ร้อน
อืม เดี๋ยวเราจะต้องไปไสกันบัดนี้
ก็ กะต้องกลับขึ้นไปเทิงภูตั่วบัดนี้ขึ้นไปกลับบ้านก็อีกสูงอยู่ดอก
อ๋อไสล่ะ เออ ไหวบ่น้อคุณยายจะไหวบ่น้อ <laughs> น้องเฟิร์นไหวอยู่แต่คุณยายจะไหวบ่น้อเนี่ยเนาะ โอ๊ย เออ ก็
เฮ้ย
เขาสิมาตัดให้ก็บ่อยากให้เขามาตัดเด้ คุณยายซิมอยากตัดเองเด้อพี่น้องเด้อก็ลงมาลุยข้างล่างกับน้องเฟิร์นสองคน
ตะลุยพาแซ่บครับผม
อืม น้องเฟิร์นพาเที่ยวนี่แหละอย่าลืมติดตามให้ช่องน้องเฟิร์นให้น้องเฟิร์นนำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย พักเซาเมื่อยแค่นี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องย่างขึ้นไปอีกไกลเด้อบาย
อา